สวัสดีค่ะ พี่ไอจินะคะ หรือพี่ไอเอง หรือพี่จอก็ได้นะ วันนี้พี่ไอจะมาเล่นเกม Vincent นะคะ เดี๋ยวเราจะ ลองเล่นกัน ตอนนี้อันนี้เป็นเกม แบบ demo นะ ยังไม่ เกมที่แค่ เปิดตัวนะคะ ไม่แบบ ที่ อ๋อ ตอนนี้ โอ้ แนวเล่นนี่เหมือน เกมอะไรนะ ที่ พี่แป้งเล่นเกมอะไรนะ เอ่อ อะไรนะ Little Nightmare ใช่ใช่ แนวแบบเดียวกันเลยแล้วก็ เหมือนเกม Limbo เป็นแนวข้างอุ้ยเป็นเกม แนวน่ารักดี ดึงไม้ ดึงอีกค่ะ แล้วก็ดึง โอ้ ใหญ่อันนึง โอ้โห ก็ ไปข้างนอก โอ เดี๋ยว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  ขอสำรวจห้อง เปิดประตูได้ไหม ถ้าฉันดึงมาล่ะ มันหยิบของอะไรได้ไหมอ่ะ หยิบอะไร เลยใช่ไหม เอาล่ะ ต้องออกไปแล้วนะคะ ต้องออกไปแล้วล่ะ นี่เป็นรูปอะไรนะ รูปเปล่านะ รูปแรก เล่นเปียโน รูปที่สอง เป่า ฟลุต อันที่สาม ก็ยังเล่นเปียโนอันที่สี่ อันนี้ไม่ใช่ไวโอลิน เรียกอะไรก็ไม่รู้ เจ้าหนู เจ้าหนูตรงนี้นะคะ เหมือนว่าเขากำลังจะเรียกเราอยู่ ต้องตามเจ้าหนูไปแล้วล่ะ นี่ตามฉัน ฉันจะพานะ ทางไป เจ้าหนูหนีไปแล้วล่ะ ขึ้นไปได้ไงเนี่ย ฮึบ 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 ไม่ได้ วิ่งกลับ เอ้า ทำไมหลอดไฟแตกอ่ะ หลอดไฟแตกอีกแล้ว ขอร้องว่า อุ๊ย อย่าแตกเลยนะ อ้าว เดี๋ยวก่อน เฮ้ย มีเพียงความทรงจำคุณแม่ เรา เรากับเจ้า หนอนตัวเมื่อกี้ กลับไปห้องเดิมเมื่อกี้ ไม่ได้ อันนี้มาได้ไงอ่ะ เหมือนเป็นเปล เป็นเครื่องดนตรี ไม่รู้สินะ เฮ้ย เมื่อกี้ไฟแตก แต่ไฟติดแล้วอะ ติดได้ไง ไม่ ไม่นะ ไม่ ติดใหม่แล้ว เราเหมือนเป็นคุณแม่ ตอนนี้เป็นตัวเรา เป็น แปลกมาก งง เอาล่ะ เนี่ย กลายเป็น พอไฟติดใหม่กลายเป็นตัวเราหมดเลย อุ้ย ยังไงอ่ะ ดูงงนะคะเนี่ย เราต้องตามเจ้าหนูไป กองหนังสือ อุ้ย เท้า เท้าผู้หญิง มาก อุ้ย อะไรอ่ะ ไม่มาแล้วใช่ไหม เอาต่อไปต่อ อันนี้ จำรูปไว้นะคะ รูปเรากอดกับคุณแม่ รูปเราเล่นชิงช้า รูป รู้แล้วก็รูปเจ้าหนู โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบตกใส่หัว อะไรอ่ะ มีตู้ ด้วย แต่ดูเหมือนเราทำนะคะ เฮ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่ไอเห็น พี่ไอเห็น เออกรงขังน้อง กู นั่นไง ทำไมอะ กงค่ะ แต่ว่าเราจะกระโดดไปช่วยอะไร ก่อนเขาตาย อะไรเอ่ย มันเป็นลูก เรารับถ้วยรางวัลค่ะ เนี่ยในตัวเรา นี่ถ้วยรางวัล เย่ แล้วก็มีดนตรี เราน่าจะแข่งแบบ เป็นโน ใช่ไหม ไม่รู้หรอก ก็เดาไปเรื่อย เดินไปหา ตอนเด็กๆเป็นเบบี เอาละค่ะลงไปละ ลงละ ขึ้นมาขึ้นมา ก่อน โอเคยังไปสินะ เราข้ามไม่ได้ กอดน้องกระต่าย อ่านหนังสือโอ้ นั่งดูอะไรไม่รู้ในกระจก อะไรๆก็ไม่รู้ละ ภาพเรานักวาดภาพ ไม่ใช่นักวาดรางวัล ภาพรางวัล อันนี้เป็นรูป เรากับน่าจะเป็นคุณแม่นะ ดูสวยจังเลย เอาล่ะ ลงไปกันเถอะค่ะ ต้องดึง โอ้ดึงทีเดียวออกไปเถอะค่ะ อืมตรงนี้ดนตรีเปลี่ยนค่ะ ชุ่ม ไต่ลงไป ไม่ไม่ก่อนไต่ลงไปเราต้อง เข้าไปตรงนี้ก่อน นี่ อันนี้มีอะไร ถ้วยรางวัลนี้คืออะไร แหมเอาละ ออกเสียงตบมือ ตู้เปิด โอเคนะคะเรา เก็บ ชุดเต้นรำปะ ติดต่อไม่ได้แล้วค่ะ ต้องไปแล้วล่ะ เก็บ achievement ของชิ้นใหม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเงาเงาเงาเด็ก อันนี้สะพานก็รอบดูเปราะ ไปเนี่ย เฮ้ยอย่าโดดข้าม อ๋อเป็นรูปปั้นเราค่ะเป็นภาพเป็นรูปปั้นเรา กำลังวิ่งนะคะ เราชี้ ปลอดภัยใช่ไหม เราช่วยน้องกระต่าย อ่ะ เลย เอาละอย่า หวังไปไม่หักไม่หักนะ ขอกระโดดข้ามไปแล้วกัน เจ้าหนูด้านบน นี่เธออ๋อไม่หัก ขึ้นมาข้างบนสิขึ้นมาข้างบน เจ้าหนูกำลังเรียกเราค่ะอยู่ข้างบนนี่เห็นไหมคะ เจ้าหนูฉันอยากขึ้นไปแต่ฉันขึ้นไม่ได้ ข้างบนนะ ฉันขึ้นไปนะ เจ้าหนูกำลังเรียกเราอยู่เลยค่ะ ที่นี่มีกระต่ายเต็มมีของเล่นเต็มเลยแหละ ต้องยกอือ อย่า แล้วก็จะ อย่าโอ้ อะไรอะพังลงมา ดอกไม้เรืองแสงค่ะ ว้าวเกิดอะไร ตีเปลี่ยนไปด้วย ฮึบฮึบฮึบอ๋อเข้าไปไม่ได้ออก โอ้ มีของ แล้วก็มีตอนนี้ก็เริ่มมีรถ อยู่ข้างทางอะไร มีเจ้าหุ่นยนต์นี่ด้วยแต่ว่าคงจะไม่เกี่ยวอะไรเนาะ เขียนไป ว้าว อยู่ก็มีหินตกลงมาทำให้สะพานพังค่ะ เอาล่ะเราต้องวิ่งไปตามเจ้าหนูได้แล้วล่ะ เกมนี้ไม่มีปุ่มให้กดอะไรเลยแค่ใช้นิ้ว ก็จะไปทาง เกมง่ายนะขึ้นนะเนี่ย เดี๋ยวพี่ไอจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ค่ะ อ๋อเราเล่นของเล่นค่ะกับน้องกระต่าย แล้วก็ เจ้าหนู แล้วก็รถ รถ แล้วก็ เชือก ข้างล่างมีน้องกระต่ายกับน้องหมี เล่นกับใครไม่รู้หรือเราเล่นคนเดียวก็ไม่รู้แหละ ทำไมภาพแหลกๆ โอ้มีเรากับ เจ้าหนู เล่นกันอยู่ ว้าว ดูมีความสุขนะคะเนี่ย เมื่อกี้ก็เจ้าหนูก็มาวิ่งวนกับเราด้วย เอาละไป ดีจัง อะไรอะอุ้ย ทำไมอะ อุ้ย ดอกไม้ หายแล้วรถ ไป ทำไมอะ เอาละไป อย่ามัวเสียเวลา กำลังสดชื่นกับบรรยากาศอยู่เลย ทำไมอะเมื่อกี้มีรองเท้าส้นสูงด้วย ตึกแบบส้นสูงแบบ มาเหยียบเราอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อุ้ย เอาหินลงมาทับ ไม่ฉันนะฉันจะไปเออเอากลับไม่ได้แล้วล่ะ เจ้าหนูทำยังไงดี ตามฉันมาตามฉันมานี่สิ เจ้าหนูฉันจะตามแกไป ตามฉันมาเลย ฉันจะนำทางเธอเอง เจ้าหนูรอฉันนะ เจ้าหนูรอฉันด้วย ลูกใครเนี่ย ดูเหมือนนี่ไม่ใช่เรา มาสองข้างถือถ้วยรางวัล ไม่ใช่ฉันหรอ นี่แน่ อุ้ย ทำไม ที่อย่างนี้ล่ะ นี่ ของเล่น เหมือนเป็นรูปวาดนะคะ นี่เป็น เด็กทะเลาะกันนะคะแล้ว มาห้ามเลยหรือเปล่า เหมือนแบบทำลายข้าวของถูกตี ถูกตีหรือเปล่า รู้ ภาพวาดแบบดู เลย แล้วก็กลับ เอาล่ะ ไม่รู้เราจะดึงไปไหนคะ พัง โอ้ย สูงขนาดนี้ ไม่บาดเจ็บแล้วอ่ะเดิน ไปต่อแล้วกัน อุ้ยตรงนี้มืดมากเลยอ่ะ ไฟติด คุณกระต่ายที่ใส่แว่นหายไป ตาย พ่อกระต่ายที่ใส่แว่นหายไป ไปไหนอ่ะ ทำไม หมวกเก็บได้ไหม เก็บมือเราต้องไปใกล้ๆแล้วก็เก็บ เก็บไม่ได้ค่ะ ไม่ได้เลยปะ ไป กลับขึ้นมาแล้วค่ะ เฮ้ย บรรยากาศเหมือนบ้านเราหลัง เรา เกมครั้งแรกแต่ว่ามันดูขาดไปหมด อันนี้ อันนี้ก็เป็นที่เป็นรูปเรานี่ นะคะ แล้วก็ โอ้ยรูปเราแตกนะคะ เป็นเด็กหญิงผมแกะ ร้องไห้ ทำไมร้องไห้ที่เปียโนร้องไห้ทำไมอ่ะ โอ้ย แล้วทำไมอันนี้ล้าวล่ะ ล่ะ มาต่อนะคะ อุ้ยแตก อุ้ย อันนี้เป็นรูปเรานะคะ นี่คือเรา เราเนี่ย คือกระดาษโน้ตหรือว่า คนนี้มาหรอ ทำให้เขาร้องไห้ <coughs> ไม่รู้สิ เอ๊ะเราเป็นคนไม่ดีหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะหรือว่า ไม่รู้อะ เริ่มไปต่อค่ะ อุ้ย ไม่ ทำไมดวงตาเต็มไปหมดเลยอะ เฮ้ย โอ๊ย ฟังดูเสียงดวงตาขยับ แล้วตามันก็มองไป โอ้ย น่ากลัว ของอะไรก็จับไป ไปดีกว่าค่ะ มีอยู่นี่ แล้วกล่องนี้ก็มีรอยขีดข่วนแล้วก็เหมือนรอยเนี่ย เอาล่ะ นี่ก็หัก รูปคุณแม่ตรงนี้หายไปไหนอ่ะ เฮ้ย ดนตรีก็เริ่มแปลกค่ะ เหมือนบันไดที่เราเหมือน ในฉากแรก มันขาดนะคะเนี่ยบันไดเนี่ย บันไดเนี่ย ไปต่อทุกอย่างพังหมดเลยค่ะ กลับบ้านแล้วล่ะ เท้าต้องถ่ายค่ะ วิ่งตามไม่ทัน ก็ไม่ทัน เมื่อกี้เราเห็นเหมือนรองเท้าแม่ของเรา ไม่มีแต่ความไม่รู้เต็มไปหมดแล้วนี่เต็มไป กระดาษโน้ต ที่ อยู่ เอ้ยพวกนี้เหมือนโนเลยนะคะเนี่ย โนเป็นหลังเลย อุ้ยเต็มไปหมดเลยอะ เอาละ ไปต่อ ปีโนเต็มไปหมดเลย นี่ อันนี้ปีโนยักษ์นะคะ อุ้ย เอาแล้วเอาแล้ว ไป มีใบไม้ มีใบไม้ไม่น่าเหยียบบอกแล้ว มีใบมีใบไม้อย่าไปเหยียบนะคะพัก ก็พูดไม่ทันขาดคำหล่นเลยเอาละไปอีกครั้ง อย่า อย่า อ้าวพี่ไอลืม อย่า อย่า โอ้ยลืม ช้าๆสิ อย่า เอาละค่ะ เอาละค่ะ ก้อนสุดท้ายไม่ เอาละ ผ่านมาแล้วแล้ว โอ้ยมันคือ หมดเลย เป็นภาพเรานะคะเหมือนกำลังของ อะไรที่คือไหลมองมอง ก็ดึงนะคะ ในที่สุด แย่ กำลังจะล้ม แย่งของแล้วก็ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนแย่งอ๋อนี่ไง นี่คือเดี๋ยวเรา ตรงนี้อาจจะ นี่คือตัวเรา นี่คือเด็ก เด็กผมแก่นะคะ แย่งของ มือ โอ้เนี่ยผมเห็นผมปะ เห็นผมแก่ ผม แล้วก็หัวเราะ โอ้ ใช่เปล่าวะ เราหักลงมานะคะ ความสุข ต้นไม้ก็เหมือนมีแต่เลือด แปลกๆเอาละ เจ้าหนู อุ้ยเจ้าหนู ทำไมถึงมานอนตายตรงนี้ล่ะ เจ้าหนู อุ้ยหน้าใครเนี่ย ใครอ่ะ วิทไหน เอาล่ะ ไม่รู้ขึ้นนะคะ เอ้ย เกมที่ภาพสวยสนุกจังเลยอะ รอภาคต่ออยู่ เฮ้ยใช่เลยอะ พี่ไอว่าอย่าเพิ่งวะอย่าเพิ่ง ไปกันนะคะ น่าจะมีต่ออีกนิดนึง มี เจ้าหนูนะ นอนอยู่ ให้แกฟื้น To be continue ติดตามตอนต่อไป โหเป็นเกมที่สนุกมาก โอ้ย ได้รางวัลสิ แบบเต็มมุมพี่ไอชอบว่ะ บ๊ายบาย